สวัสดีครับวันนี้เป็นงาน service นะครับก็มาติดตั้งในส่วนของพัดลมเพิ่มเติมเพื่อระบายความร้อน ของอินเวอร์เตอร์ เบเย่นะครับ ตอนนี้จากค่าไฟเดิมนะครับจาก 7-8,000 บาทนะครับตอนนี้เหลืออยู่ 3,000 บาทเท่านั้นเอง นะครับผม ก็ ลูกค้าก็ happy ดีนะครับติดเต็มพื้นที่หลังคาเลยนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นพัดลมนะครับ4 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาติดพัดลมตัวนี้ ให้กับระบบตัวนี้กัน นะครับ ตำแหน่งจะติดด้านบนนะครับเพราะด้านล่างติดไม่ได้ โอเคครับตอนนี้ก็ติดตั้งฐานสำหรับยึดพัดลมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่ center ของอินเวอร์เตอร์นะครับสังเกตจาก เลเซอร์นะครับ ติดตรงกลางเลย โอเค ก็ modify เหมือนกันนะครับ เป็นขนาด 4 นิ้วครับที่ power อยู่ที่ 35 วัตต์นะครับ speed หรือความเร็วลมจะอยู่ที่ 2,600 รอบ นะครับต่อนาที นี่นะครับ
ตัวนี้ใช้เคเบิลแกนนะครับแต่เราเตรียมเป็นท่อ
UPVC มา ดังนั้น มันใส่ด้วยกันไม่ได้ เราจะต้อง ไปหาวัสดุที่เหมือนกันนะครับมาใช้ นี่ ใส่แล้วนะครับ ตอนนี้งานติดตั้งในส่วนของพัดลมนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มาชมกันใกล้ๆนะ ตรงนี้อุณหภูมิของอินเวอร์เตอร์นะครับในส่วนของ DC input นะครับลดลงเหลือ 63 องศานะครับ ในส่วนของ ตู้ควบคุมนะครับก็จะเป็นในส่วนของเบรกเกอร์นะครับแล้วก็เป็น timer นะครับตั้งเวลาไว้เปิดทุกวันนะครับเปิดที่ 9 นาฬิกาปิดที่ 16.45 นาฬิกาครับ ก็ ฝากผลงานไว้ อีกคลิปนะครับ ขอบคุณครับ